เรามาสังเกตภาษากายแบบสนุกสนุกขำๆดูนะ เวลาที่คนคุยกับเราเนี่ย เราดูว่าเขาเผลอแบบจับจมูก จับหน้า จับปาก จับคอหรือเปล่า ถ้าทำบ่อยๆเนี่ย อาจจะหมายถึงว่าเขามีความประหม่า ตื่นเต้น วิตกอยู่นะ หรือว่าจับหน้าอกนะ จับเนคไทอย่างเงี้ย ส่วนถ้าจับตาเนี่ยจะหมายถึงเขาอาจจะเหนื่อยหรือว่าเครียดอยู่ก็ได้นะ แต่ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ อยู่ที่อวัยวะที่ค่อนข้างซื่อ ที่ปกปิดได้ยากก็คือเท้า เราสามารถดูเท้าบอกอารมณ์ได้ ถ้าสมมุติเขานั่งแกว่งเท้าเขาสั่นเท้าอยู่ หมายถึงว่าเขากำลังมีความสุข แต่ว่าถ้าเขาเกร็งเท้า นั่งไขว้เท้า หรือว่านั่งไม่เต็มเท้า จิกแต่ปลายเท้าลงยกส้นเท้าขึ้นเนี่ย อาจจะหมายถึงว่าเขามีความประหม่า การใช้ความคิดอยู่ ถ้าสมมุติเปลี่ยนใหม่ คือถ้าเขายืนอยู่แล้วเขาไขว้เท้าเนี่ย มันจะไม่ใช่ประหม่าละ มันหมายถึงว่าเขากำลังสบายใจ ถ้าสมมุติคนเรากำลังยืนคุยกันอยู่นะ แล้วถ้าเขาเนี่ยหันเท้ามาหาเราเนี่ย หมายถึงเขาสนใจเรา แต่ว่าถ้าเขาคุยกับเราแล้วเขาหันเท้าไปทางอื่น หมายความว่าเขาอาจจะอยากไปที่อื่นแล้วเขาไม่อยากคุยแล้ว เวลาเราสังเกต เราดูตอนเปลี่ยนเรื่องคุย ถ้าเราคุยเรื่องนี้แล้วเขามีอาการจับนู่นจับนี่จับนั่นเนี่ย อาจจะหมายถึงเขาเริ่มมีพิรุธในเรื่องเรื่องนั้นแล้ว